เอาสาวๆแล้วก็แต่งตัวเสร็จแล้วเนาะสรุปแล้วน้องฝนใส่กระโปรงน้องลีสิพาไปเอ่อเฮือน
โดย เรือนคนทุกข์
เฮือนคนทุกข์อืมคนยากจนอืมไปไปแจกอืมไปแจกของช่วยเหลือแบ่งปัน
แม่น คนแบบบ่เต็มปานใดเนาะ แต่ว่าเราอยู่ผู้เดียวบ่มีผัวบ่มีลูก
อืม อืม
เป็นคนทุกข์ยาก
น้องลีฮอดแล้วบ่เฮือนลาว
โดยแม่นฮอดแล้ว
อันแม่ทางหลังนี่บ่
แม่
คนนี้นะ
ฮู้มันแม่นเฮือนอยู่บ่พี่น้องคือหลังน้อยแท้นี่นะเออฟืนเพิ่นนี่ครับผมเฮือนซานเพิ่นน่ะนะพี่น้องเออบ่ได้มาขาย
เออ
เอามาให้ฟรีให้ละลาเอามาทำบุญกับอีแม่นี่นะก็
โอ้ คักเนาะ
มันก็ยังสะอืมพ่นพระอืมมันเปื้อนเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
โอ้พอดีเป๊ะ
พอดีเลย
ไหน
อืม
เออ พอดีบ่
นี่แหละไอ้ใส่เที่ยวเด้อนี่นะเกิบบ่ดีก็บ่ใส่นี่นะเกิบพี่จังโอ
เบิ่งดู เบิ่งเกิ้บเรานี่
ย
ก็บ่ดีก็เนี่ยบ่มีเงินส่งอันนี้ลูกเอาให้บ่ได้แม่นขอบเจอนะ
พูดอ่ะ โอ้ยังบ่อยากเอาพี่น้องเอ้ย ลูกเอาให้
ลูกก็พอมีพอกินอยู่ร่ำรวยเนอะ
อวยพรให้เพิ่นแน่ เอ
เออ
อสาธุสาธุสุขีมันเสมอมันเครือเก่าสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องพบพอกันอีกแล้วนะครับผมกับบ่าวเดชนครพนมนะครับผมก่อนชมอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้สาวลาวบ่าวเดชนครพนมในเด้อพี่น้องเด้ออ่าตื่นเช้านี้เฮามากินเฝอกินก๋วยเตี๋ยวข้าวเปียกนะครับผมอยู่สปป.ลาวนะครับผมพาดบ่ได้ทุกเช้านี่ต้องมีข้าวเปียกอืมน้องน้องฝนเนาะ
แม่น
เออเดี๋ยวสิให้น้องฝนเข้ามารายงานตัวมื้อนี้สิพบพ้อกับเอ่อสาวลาวคนงามนะครับผมน้องลีน้องฝนนะครับผมเพิ่นสิพาไปหายายแก่ผู้หนึ่งนะครับผมอืมบ้านเพิ่นหลังน้อยๆนะครับผมหลังน้อยๆนะครับผมเพิ่นบ่มีผู้ใดดูแลนะครับผมสิไปช่วยเหลือเพิ่นมื้อนี้เนาะน้องฝนเนาะอืมสิเดินทางไปชนเผ่าไทยกวดนะครับผมระหว่างเดินทางเขาสิถ่ายทอดให้เบิ่งนะครับผมระหว่างภูไฮนะครับผมแถวเมืองคูนคำนะครับผมแขวงคำม่วนว่าทางยากส่ำใดเนาะอืมทางมันกำลังสร้างให้มาตามช่วงเวลานะครับผมเดี๋ยวบ่าวเดชสิถ่ายให้เบิ่งเด้อว่าทางเพิ่นเสร็จไปฮอดเสร็จแล้วเนาะเอาคอยรับชมเลยครับผมตอนนี้เรากำลังขึ้นภูไฮเด้อพี่น้องเด้ออืมอยู่เมืองคูนคำแขวงคำม่วนนะครับผมการเดินทางก็สิลำบากในจักหน่อยนะครับผมเพราะว่าดินมันสไลด์ลงช่วงหน้าฝนเนาะน้องฝนเนาะ
แม่น
อืมอดีถนนหนทางมันก็ดีได้พี่น้องเอ้ยอืมแค่ดินสไลด์ลงมาเพิ่งก็เกตเนาะ
โอ้ แม่นกำลังกำลังเฮ็ดกำลังเฮ็ดอยู่นี่แหละ
อืม โมงครึ่งนะครับผมเอ่อไปหาเที่ยงเที่ยงครึ่งหรือว่าบ่ายโมงเนี่ยเพิ่งก็ปิดอืมเที่ยงหนึ่งก็คือห้าโมงแลงเด้อพี่น้องเด้ออืมเปิดทางนะครับ
โอ้
เก็บชมบรรยากาศไปเบิ่งนะครับผม
กำลังทางกำลังสิสะดวกสบายเด้อพี่น้อง
แม่นอยู่เมืองลาวก็เจริญแล้วนะครับผมพี่น้อง
เพิ่นเฮ็ดมานี่ก็หลายเดือนแล้วเนาะ
อันนี้
หลายเป็นปีแล้วบ่ <laughs> เออไกลแล้ว
บ่จักคือกัน <laughs> ต้องถามมันพี่น้องอีกเทื่อนึง
ไกลแล้ว
แต่ทีนี้เรามาแจ้งข่าวว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดทางอยู่เปิดจักโมงฮอดจักโมงประมาณนี้นะครับผม
แม่น แม่น
เออให้เดินทางประมาณช่วงที่เขาเหลือการเหลือการคือเวลาหยุดเฮ็ดเวียกนะครับผมเวลากินข้าว
พักเที่ยง
หรือว่าเวลาหยุดตอนแลงคือ สี่ห้า โมงขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เฮาก็สิเดินทางได้ตามสะดวกนะครับผม
แม่น
ทางจะขี้ฝุ่นน้อยนึงนะครับผมเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดทางเนาะต้องเข้าใจนะครับผม
แม่น
อืมเอาใจช่วยเพิ่นเนาะเออสปป.
ถ้ามา
ลาวเฮากำลังเจริญ
ถ้ามาบ่ถึกช่วงเวลาเพิ่นทำเพิ่นทำงานอ่ยู่เพิ่นก็สิให้จอดเรียงกันอืม
แม น ให้ลืมช่วงเวลาเด้อมันจังบ่ทุกเออ
ถ้ามาถึกช่วงเวลาเพิ่นสิปล่อยปล่อยให้
มันจังบ่น่วงเวลาเฮานะครับผมเออจัดสรรเวลาเอานะครับผมช่วยเหลือกันเนาะอืมให้เข้าใจกันเด้อ
แล่น แม่น
อืมถนนหนทางเพิ่นก็สิประมาณนี้ครับผมอืมก็ลำบากตอนเฮ็ดเวียกเฮ็ดทางก็ธรรมดานะครับผมถ้าเฮ็ดแล้วมันก็เจริญนะครับผมพี่น้องอืม
แม่น
ถ่ายทอดให้เบิ่งวิถีนี่นะ วิถีไทยวิถีลาวนะครับผมก็คล้ายๆกันเด้อพี่น้องอืมเพิ่นกำลังซ่อมแปลงนะครับผมพัฒนานะครับผมเป็นประเทศที่พัฒนากำลังดีนะครับพี่น้อง
แม
อืม่
น
น่ามาอยู่น่าอาศัยประชาชนอัธยาศัยดียิ้มแย้มแจ่มใสดี อืม ถนนหนทางก็เที่ยวไปเที่ยวมาก็คือกันกับไทยแหละครับผมไทยทางดีอยู่ก็ เออมันสะดวกก็จริงนะครับผมแต่รถมันหลายนะครับผมรถหลายมันติดมันติดก็ใช้เวลาหลายเออเปรียบเทียบกับลาวนี่รถมันน้อยนะครับผมอืมทางอันบ่ดีน้อยนึงก็บ่เป็นหยังนะครับผมเวลาก็พอๆกันดีบ่ดีเร็วกว่าไทยซ้ำอืม แม่นบ่น้องฝน
แม่น
อันนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่นะครับผมซ่อมแปลงเจริญครับผมประเทศลาวช่วงนี้
โอ้นี่เด้ อันว่างนี้มันเป็นอันห้องห้องน้ำเนาะ
อืม แม่น
ห้องน้ำลงมาแล้วทีนี้ล่ะ
เพิ่นก็เฮ็ดดีขึ้นมานะครับ
เพิ่นสิเฮ็ดคลองใส่เด้อ
พู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะ
เพราะว่าดินมันเซาะ
ทางเทิงพู้นน่ะ เออ
โอ้
เบิ่งดูทางเทิงโอ้คักขนาดเลย เออวิวดีวิวงามครับผมเออมาถ่ายรูปได้ตอนยามแลงๆนะครับผมรถน้อยก็แวะมาถ่ายรูปนะครับผม อืมวิวส่องไปทางเมืองคูนคำพู้นโอ้ยคักขนาดใดพี่น้องเอ้ย อืม มื้อนี้เราสิเดินทางตามที่เว้านี่แหละครับผมไปพบพ้อนางเอกคนงามน้องลีแล้วก็เอ่อพาไปช่วยเหลือนะครับผมเอ่อผู้เฒ่าผู้หนึ่งนะครับผมเป็นแม่หญิงเด้ออืมเพิ่นอาศัยอยู่ผู้เดียวอยู่ในกระตูบเออกระต๊อบเออน้อยๆเออ
ควันควัน
เพิ่นอยู่แบบทุกข์ยากลำบากข้าวน้ำซ้ำปลาดินให้ก็บ่มีอืมบ่าวเดชก็ได้รับ
ว้าวิวอะ ของจาก เอฟ ซี
ของจาก เอฟ ซี
อืมแบ่งปันไปที่คนละเล็กละน้อย
อืม ก็สิแบ่งปันไปให้แล้วก็เงินบ่าวเดชซอยออกนำนะครับผมเออซื้อข้าวซื้อน้ำให้เพิ่นนะครับผมพี่น้อง เออ
รถเด้อ ลงคลอง
อยู่ทางเทิงเพิ่นก็แบบนี้แหละครับ ก็สิกันรถนะครับผม เออ
เพิ่นเฮ็ดเวียก
รถจกทางเทิงพุ่นน่ะลองกดแงนขึ้นเบิ่งอีกดูหะ
โอ้ดินสไลด์ลงมา ป๊า
เออซูมเบิ่งดูหะเออเวลาดินสไลด์ลงมานะครับผมบางหินเพิ่นก็สิไหลลงมาหารถแบบนี้นะ
อืม
เพิ่นก็เลยกันไว้นะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับผม
อืม แม่น พู้นน่ะ
อืม
พู้ มันก็สิไหลมาลงหนทางแบบนี้นี่ อันตรายเนาะ
อืม
เพิ่นก็เลยกางรถไว้ให้ไปเป็นช่วงเป็นช่วง
เป็นช่วงเวลา
อืม
เวลาหยุดการหยุดงานเพิ่นก็ปล่อยให้คนไป
เด้เขาบอกให้หยุด ป๊า เพิ่นเฮ็ดแต่เทิงพู้นเดะเนาะ ป๊า หมากหินน่ะนะ อุ้ย ไหลลงมาแล้ว เพิ่นกำลังเฮ็ดทางแปลงทางเนาะ อ่า เขาบอกให้หยุดหยุด เนาะ เฮ็ดงาน
อืมเว้าให้ท่านผู้ชมฟัง
เออ นี่แหละรถเพิ่นเฮ็ดงานช่วงนี้นะ ถ้าเข้ามารถใหญ่พวกส่วนมากรถใหญ่สิหลายเนาะ รถพวกอันขนของหั้นนะ รถพ่วงเนาะ เพิ่นก็สิให้จอดให้ข้ามมาเป็นเวลา
เออ
เพราะว่ารถใหญ่มันหลาย เพิ่นสิบ่ได้เฮ็ดงานเดะซะ ถ้ามา
งานมันก็จะเดินช้า
งานเออ งานสิเดินช้า
อืม
แต่ถ้าเป็นรถน้อยรถหยังนี่ค่ะ เพิ่นก็ปล่อยมาอยู่
มาได้
มาได้อยู่นะ รถจักรรถหยังก็มาได้ ปล่อยมาได้อยู่
เอาสู้ต่อไปพ่อแม่พี่น้องสปป.ลาวเอ้ยสู้สู้อืมบ่าวเดชกับซ้ำคนลาวคนหนึ่งนะครับผมอยู่ไกลๆบ้านไกลเรือนเคียงอยู่นครพนมไกลๆกันเนาะ
เดี๋ยวก็ทางสะดวกก็ขี่คักแหล้วเนาะนี่
อืมเดี๋ยวก็ทางสะดวก บ่าวเดชไปทุกแห่งทุกหนแล้วสปป.ลาวนะซ้ำเป็นคนลาวแล้วได้พึ่งพาอาศัยกัน
โอ้ นี่ดี
อันนี้
อันนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดคลองปล่อยน้ำ คลอง คลองภูเนาะ ไหล
เป็น
ไหลน้ำ
ถ้าน้ำไหลซอกหนทางมันก็ทะลุอืม
แม่น เขาเฮ็ดคลองลงไปพู้น โอ้
สู้เด้อสู้เด้อสู้สู้
ที่พักเที่ยง สุดแล้ว
บ่ได้ขนมไปแจกซุมเพิ่นเนาะ
เออ เป็นอันนี้เนาะ
ขอบใจ
มอไซค์มา เอ้ย รถเก๋งมา จอดก่อน เออ อู้ อู้ รถใหญ่เนาะ รถใหญ่เพิ่นก็สิให้จอดข้ามเป็นเวลาเด้อ
เป็นแถวยาว
เป็นแถวยาวเลย
ไปเลยครับหลายอืมเพิ่นรอท่าเวลาเป็นสูงเป็นสูงนะครับผม
จักหน่อยเพิ่นก็เปิดแล้วนี่ สิบเอ็ดโมงเที่ยง
ตามที่เฮาเว้าหั่นแหละครับผมเพราะว่าปล่อยไปบ่ได้มันอันตรายอืมเพิ่นทำงานโคตรหินมันถล่มลงมาใส่รถมุ่นบาทเดียว
แม่น แม่น โอ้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 ค่อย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 
อ๋อโอเคฮอดบ้านอ่าน้องลีเลยเด้อพี่น้องเด้อเห็นแม่น้องโอนเอามักสลีไปให้เพิ่นได้น้องฝน
น้องน้องลีน้องโอนเนาะ น้องโอนบ่อยู่เนาะน้องโอนไปเฮ็ดงาน
น้องโอนบ่อยู่ตอนเนี้ย
มีแต่แม่เพิ่น
เจอแต่นางเอกเพิ่นสบายดีแม่
ลีมาฝาก
เอามักสลีมาฝากเด้อ
เฮ็ดไปสังอันนี้อะ
มักสลีน้องมีนา
แล้วก็ เอกตา
กระตา
หรือว่าเฮ็ดติบข้าวซะดอก
ตาเอกตาค่ะ
อยู่ซื่อๆบ่เป็นเนาะเจ้าเนาะ
โอ้กระตาขาย
อืมเฮ็ดไปหมดนะครับผมเครื่องจักสานผู้เฒ่าผู้แก่
อ่า หาเงิน
หึ
หาเงิน
หาเงินธรรมศาสตร์
หาเงินธรรมศาสตร์จากธรรมศาสตร์
อยู่อยู่ละลาบ่ได้แล้วอะ
เวลาอะไรหาเงินธรรมศาสตร์
อืมโอ้แม่ก็แบบนี้ล่ะ อืม
บ้านนอกบ้านนา
บ้านนอกบ้านนา
บ่หาก็บ่ได้เงิน
เอาเฮาสิไปเจอน้องลีบัดนี้พี่น้องเฮาก็ได้มาอ่าฮอดบ้านเมืองเพิ่นเลยเด้อบ้านน้องลีนะครับผมอืมมื้อนี้สิให้เพิ่นพาไปบริจาคนะครับผมแบ่งปันช่วยเหลือนะครับผมยายผู้ทุกข์ยากนะครับผมเพิ่นอยู่ผู้เดียวตามที่เว้ามาเด้อพี่น้องเด้อเออน้องฝนกับน้องเอ่อลีเพิ่นแต่งตัวท่าอยู่ข้างเทิงเด้อพี่น้องเด้อสาวๆสบายดี
สบายดี
สบายดี
สบายดี โอ้ยงามคือเก่านะครับผมสองสาวเฮาเด้อพี่น้องเด้ออืมมื้อนี้น้องลีนะครับผมเอ่อกับน้องฝนบ่าวเดชนะครับผมสิพาไปแจกอืมไปแจกของช่วยเหลือแบ่งปันนะครับผมเอ่อให้อันผู้ทุกข์บ่
แม่น
ผู้ทุกข์ผู้ยากแล้วชื่อหยังก็
แม่น
ชื่อยายอั่น
ชื่อ ยายอ้น
ยายโอน
ยายโอน
บ่แม่นน้องโอน
บ่แม่นน้องโอนนะครับผม อันนี้คือเมืองคำเกิดแขวงบริคำไซเด้อพี่น้องเด้อบอกไว้ก่อนนะครับผม
แม่
อืมบ่าวเดชได้รับของพวกเสื้อผ้าเนาะเออแต่พวกข้าวเนี่ยเอ้ยฝนเพิ่นเอามาอยู่เฮือนนะครับผมแล้วก็ขนมมาม่าปลากระป๋องนะครับผมอืมมื้อนี้ก็ได้รับติดต่อจากอ่าน้องลีอืม
แม่น
คนจากหมู่บ้านเพิ่นนี่แหละ
แม่น
เพิ่นเพิ่นเป็นอะไรเอาไว้ให้ฟังน้องลีเลยเว้าเลย
เป็นคนแบบบ่เต็มปานใด
แล้ว
อื
เนาะ แต่ว่าเลาอยู่ผู้เดียวบ่มีผัวบ่มีลูก
ม
อืม
เป็นคนทุกข์ยาก
อืม
เราหาของแล้วเราก็ไปขายซื้อข้าวบ่
อืม
แม่น
อืม
ไปซ่อนไปหาผักอันนั้นมาขาย
แล้ว เห็นที่เห็นอันดูคลิปขายอันหากระปูมานะมันบอก
แม่น
แม่น
โอ้ยายผู้นั้นนะครับผมเออเห็นเพิ่นดุมันที่ใดแม่นบ่น้องฝน
แม่น
เพิ่นไปขุดกระปูแล้วก็ไปเห็นยายเราไปซ่อนซ่อนเหนียวซ่อนหอยซ่อนปูได้หยังก็เอาไปขาย
ขายสิบพันเก้าพัน
ขายแล้วก็เอาไปซื้อข้าว
แม่น
แม่น
แม่นบ่แม่สาวโอนบอกประมาณนี้นะครับผมอ่าไอ้บ่าวเดชก็เลยมาก็เห็นเฮือนเพิ่นนะครับผมเฮือนเพิ่นหลังน้อยๆแม่นบ่
แม่น แม่น
อืมเพิ่นบ่มีคนปกครองดูแลบ่
บ่
ทุกข์ยาก
แม่น
อืมก็สิซอยเพิ่นพอพอเฮาซอยได้ตามตามแฮงเฮาเลยแหละน้องลีเอ้ยอืมเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิรบกวนน้องลีให้เพิ่นพาไปนะครับผมเออเดี๋ยวสิถามน้องลีอีกเทื่อหนึ่งว่า เป็นอะไรเนาะเอาติดตามรับชมเลยครับสาวๆแล้วก็แต่งตัวเสร็จแล้วเนาะสรุปแล้วน้องฝนใส่กระโปรงเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
แม่นหนาว
อืม น้องลีสิพาไปเอ่อเฮือน
เรือนคนทุกข์
เฮือนคนทุกข์อืมคนยากจนอืมไปช่วยเหลือมื้อนี้น้องฝนได้รับเสื้อผ้ามาจาก
แม่น
เอฟ ซี แล้วก็บ่าวเดชเอาข้าวมาให้นำอืมเอาขนมเพิ่นเอ่อมาช่วยเหลือนะครับผมแบ่งปันนะครับผมสาวๆผู้จบผู้งามเนี่ยน้ำใจดีได้พี่น้องเอ้ยอืมไปบาดนี้ขึ้นรถเลยตามสาวๆไปเด้อพี่น้องเด้ออืม
ตามมาเลยท่านผู้ชม
อ้าวขึ้นรถตามสาวๆมาเด้อพี่น้องเด้ออืมมีหยังแน่ไปแจกมื้อนี้นะน้องฝน
โอ้ยังบ่ได้เตรียมเครื่องอยู่หลังหลาย
โอ้เครื่องอยู่หลังเนาะ
ก็
อืม
แบ่งให้เราเอา
แม่น
หลายคนเนาะ
ยายมานำกลางทางนี่ก็หลายหม่องหลายแนวแล้วนะเด้อพี่น้องเด้อน้องน้องฝนเนาะ
เน้นๆยายคนนี้ค่ะเราต้องการข้าว
เราต้องการข้าวเอาเครื่องให้ก็ได้ข่าวว่าเอาไปเอาไปขายขายเพื่อเอามาซื้อข้าวแม่นบ่น้องลี
ต้องการข้าวสาร เราเอาไปขาย แม่น
แม่น
อืมเพิ่นขายมาซื้อข้าวเพิ่นบ่มีข้าวกินก็ลำบากน้อยๆนึงเพิ่นบ่มีคนดูแลเพิ่นว่าได้ข่าวว่าเพิ่นเอ่อสติก็บ่ดีปานใดเนาะ
แม่น
อืมก็นี่แหละเพิ่นต้องช่วยเหลือนะครับผมมีเล็กมีน้อยก็ผสมผสานกันเด้อพี่น้องเด้อไปสตาร์ทรถเลยบัดนี้น้องลีฮอดแล้วบ่เฮือนลาว
โดย แม่น ฮอดแล้ว
อันแม่ทางหลังนี่บ่
พอแล้ว แม่นนั่นแหละ
ตัวนี้นะ
ฮู้มันแม่นเฮือนอยู่บ่พี่น้องคือหลังน้อยแท้นี่นะอือเบิ่งเอานะครับผมโอ้เฮือนลาวนะครับผมเบิ่งแนวทางน่ะ
อืม
เออ
เออ
เพิ่นพักอาศัยอยู่นี่เนาะ
อืม
หาอยู่หากินมาก็มาพักอยู่นี่
อืม
อืมมื้อนี้มีหยังแน่มาส่งมาตอนเพิ่น
ก็
ซื้อมักสลีอันน้องอันมีนาแล้วก็เกิบ
ข้าวสาร
ข้าวสารอาหารแห้ง
แม่น
แล้วก็เสื้อผ้ากะลังหนึ่งเสื้อผ้านี่ให้เราเลือกเอา
อืม
อืมแล้วก็เงินแน่เนาะจากแสนจากใด
อืม
อืมบ่าวเดชก็ออกส่วนตัวนะครับผมมาให้อ่าพี่น้องทางบ้านนี้บ้านน้องลีนี้อืมเพิ่นทุกข์เพิ่นจนบ่าวเดชก็มาช่วยเหลือนะครับผมแล้วก็ เอฟ ซี นำขอกำลังแรงใจจาก เอฟ ซี นำเด้อเธอหน้าเธอในบ่าวเดชก็จะมาแจกอีก
ไปไปเฮือนไปเบิ่งเฮือนเรา
ไป ไปหาเพิ่นเลย
อุ้ม
อืม
จับช่วยกัน
โอ้เฮือนเพิ่นน่ะนะ
เอ้ไม่
นี่ดิพี่น้อง
เห็นพอดี
โพดแล้วโพดจนคักสบายดี
สบายดี
พอดีเห็นอีแม่เนาะอืมเอานั่งลง
มาแต่ไสนี่
ร่ำรวยเด้อ
มาแต่ไส
มาแต่ใส
มาแต่วันโป้งหุ่นละบ่สนะ
เออ อีแม่สิสิไปไสนี่
ฮะ
เมื่อ
สิเมื่อ
เออ
โอ
เอาฟืนไปดัง้นำ
เอาเมื่อน้ำบ่นะแล้วสันมีเพิ่นดัง
เออ
อันนี้มีผู้อยู่อยู่บ่
บ่มีเพอล่ะ
ปะในรถสีส้นอันนี้นะอยู่หิมทางเพิ่นมาแต่หาอยู่หากินเนาะเอออันนี้ฟืนดังฟืนดังไฟเพิ่นนะครับผมเออหิ้วไปให้เพิ่น
อะไรคะล่ะลูก
เออฟืนเพิ่นนี่ครับผมเฮือนซานเพิ่นนะพี่น้อง เออ จนเฮงอันนี้นะบ่าวเดชฮักก็เคยพอเนาะอีแม่เนาะ เออ เอาเข้าไป เออ
ไม่หยังอันนี้น่ะ
พักพักไม่ไปฮิป
เออ
ป๊าดมันแม่นเฮือนอยู่บ่นี่นะ
ได้พักเนี้ยควาย
ผักหญ้าควายเด้อเอาไปขายบ่
โอ้หาหญ้ามากิน
เอาไปกินโกะ
เอาไปกินอืมเจ้านี่บ่กิน
อืมกินหญ้าอืมผักหญ้าควายเพิ่นก็กินกันอยู่ทั้งปีนะ
อืม ไปเก็บมาเนาะมื้อนั้นไปงมหอยบ่มื้อน่ะฮะ
อืม
เออ
ได้ได้จักบาทไปขาย
บ่ได้ตายเลยย่านเป็น
โอ้ยานปิ่ง
ยันปิ่ง
ได้แต่หอยหน่อยนึง อืมอะดิ มีผักมีหญ้าก็เก็บมาเนาะอีแม่เนาะ
พัก เออเอาเมื่อ
นี่แหละอาหารเนาะ ของกินแล้ววะนี่ฮะ
บ่เป็นกินอยู่ก็กิน
อืม
ต้องกินเนาะบ่มีเงิน
อืม
อืม โอ
อยู่ผู้เดียวบ่ถามแหน่ขอ้ถามแหน่
พดจนเฮงแล้วนี่
อยู่แล้วอีกหน่อยสิบ่อยู่น้ำบ่เขาไป เผาเครื่องหมดก็
อืม
ดูแลตัวเองผู้เดียวเนาะ
ไปทางเมื่อเอาละบ่ซั่นเมื่อมันปุ้งเอาละบ่เมื่อพยานนี่ดิเถียง
เออ
อืม
ก็ได้นะ
เออ
เถียงเอ็ดนำนี่ดิ
เอ
เผาผักหั่นเด้นี่แม่ฮิ
อเฮือนซานเพิ่นน่ะนะ
โอ้เจ้าปลูกเองบ่
บนั่นเด้ นั่นเด้
ได้มาขายอันนี้เอามาให้
บ่ได้มาขาย
เออ
เอามาให้ฟรีให้ละลา เอามาทำบุญกับอีแม่นี่นะบ่าวเดชนะ
อ่า
เออกับน้องลีเพิ่นอยากทำบุญ มาช่วยเหลือเด้อนี่เด้อเออ เจ้ายังทุก
เออแล้วเอามาเฮือแล้วละเมื่อพุ่นเลยว่ารถนี่
อืม
เมื่อเอาเลย
เออบ่าวเดชมาแตะไทยเด้อ
เออเมื่อว่ามันปุ้ง
ยังบ่ได้เมื่อยังบ่ได้เมื่อ
น่ะ
เออเดี๋ยวสิเมื่อดอก
เอาของมาให้โดยเฉพาะเลย
เอาฮับของก่อนนี่แม่
เอา
เอ็นเรื่องสัตว์เป็นอันนี้สิเอาเมื่อโลนล่ะ
โอ้ยตาอีตนเพิ่นเนาะอืม
เอาเมื่อเออโอ้ละยันบ่ได้เอาเมื่อให้เด้อนี่เด้อเอาไว้ใส่เด้อ
เจ้า
เอาไว้กินเด้อ
เจ้าแม่เฒ่า
เออขอบใจเพิ่นเนาะเรา
เออ อันนี้ก็เอาไว้ใส่เด้อเกิบนี่
เออใส่ได้บ่
ใส่ได้อยู่บ่
ลองเสื้อเบิ่ง
เออใส่เบิ้งใส่เบิ้งนี่ เกิบนี่ก็เอามาให้เออ เอฟ ซี ส่งมาผมก็เอามาให้มาแจกอืม
อืม อันนี้ของเอฟ ซี มาให้เอาพอดีตีน
น้องน้องฝนเนาะเอา
เออ
อยู่บ่
เด้
เอาใส่เบิ่งดู
เอาใส่เบิ้งเนาะใส่เบิ้งเนาะเออใส่เบิ้งใส่เบิ้งแม่เอา
จ้ะ มีแต่ขี้ดินนี่แล้วบ่
บ่เป็นหยังใส่เบิ้งรถเกิบนะ
จ้ะ
เออเกิบนี่นะ
โอ้พอดีเป๊ะ
อ๋อ
พอดีเลย
ไหน
อืม
เออ
พอดีบ่
นี่แหละ
เออ
เอาใส่งามงามไว้ใส่
พอดี
เหมือนอยู่เกาะ
เที่ยวบุญ
น้ำ
เอาไว้ที่เอาไว้ใส่เที่ยวเด้อนี่นะเกิบบ่ดีก็บ่ใส่นี่นะเกิบพี่จังโอ
เบิ่งดู เบิ่งเกิ้บเรานี่
ย
ก็บ่ดีก็เนี่ยบ่มีเงินซื้อ้
พูดอ่ะ โอ
คนละสี
ยบาปเพิ่นอืม
คนละสี
เด้
เบิ่งเกิบลูกฮะ
พอดีน้ำอยู่เกาะอันนี้นะฮันเด้
พอดีเลย
คากบ่ยกโปหนู
อือ
ซัก
เอ้
หนุ่มตีนเนาะ
ยกโป เออน้องน้องลีเนาะเออ
<laughs> ปอนี่แหละ
หาหญ้ากินพี่น้องเอ้ยอืมบ่มีเงินเพิ่นเว้านะ เออได้หอยได้กระปูแล้วเอาไปขายเนาะ
เอาไปเอาเมื่อละพักมันก็
เออโอ้หิวมาเอาอย่างแน่ให้เพิ่นลี
ไอ้นั่นเลิกก็เลิกแก๊สเครื่องนะ
ย่อให้เพิ่นไหม ทีละอันนะ
อันนี้อ่ะเสื้อผ้า
เออ
เอฟ ซี เอามาให้
เอาอีแม่นะเอาฮับของกับเพิ่นเด้อฮับ เออขอบใจเพิ่นเด้อ
เออ
พอเลยแล้วปกลงแล้วนะ
เออเอาเบาเดชวางลงบัดนี้นะ อืม
เอาไอ้นั่นเลิก
เอาเสื้อผ้าเสื้อผ้าบัดนี้นะ
มาเลือกเอานี่
เลือกเสื้อผ้า
เออ นี่นี่นี่เสื้อผ้านี่
เอฟ ซี ส่งมาให้
เอาน้องลี
เออเบิ่งไหม
คนไทยส่งมาให้อันนี้นะ
เลือกเอามักอยู่บ่เอฟ
เออ
ซี ส่งมาให้
ตายเนาะ
มักคันมักก็เอาอีแม่
มักบอ มักบอเอาโรดเอาโรด
ใส่ได้ก็เอา
นี่เลือกเอา
เออ
ใส่ได้บ่
เอาส่งหั่นล่ะนี่
อยากมักส่งบ่
เออนี่เราเอา
เออมันได้ว่าส่งได้
รีไม้ให้เพิ่นเด้อ
แต่ส่งก็ของมันเยอะหมดเด้
อืม
มันหัดได้อีแม่เอ้ยนี่หัดหัวมัน
นี่ดึงเอา
ส่งเยอะ
ได้
ดึงเอาเออเอาโรดดิแม่
นี่นะ
หัดหัวได้นี่
อืม
ได้อยู่หรอกส่งเยอะนี่เด้เด้เยอะนี่
งาม
สาวๆเพิ่นใจบุญเด้อพี่
แล้วบ่
เสื้อเด้
น้องเด้อบ่าวเด้ก็มาทำบุญนำเพิ่นนะครับผม
เอาอยู่บ่เสื้อ
บ่เอาเอาส่งนี่ไหม
อืม
เออเอาเลือกเอาเลือกเอา
อืมเอาเลือกเอาเด้อแม่เด้ออืมนี่แหละครับผม
มักส่ง
เป็นมนุษย์มนานำกันนะครับผมอืมเฮามีเฮาก็แบ่งปันนะครับผมเฮาก็มีความสุขอันนั้นแหละคือบุญเด้อพี่น้องเด้อ
ก็เลอะส่งบ่มีนะก็มันเดียวเยอะก็
เอาอยู่บ่เสื้อแขนยาวนี่เอานี่
เออ ซอยเหลือเอื้อเฟื้อกันนะครับผม
อุ่นได้นี่ยามหนาว
อืมมนุษยธรรมนะครับผม
เราจะไปส่ง
พึ่งเบิ่งดู
มนุษย์ร่วมโลกคือกัน
ส่งละอันนี้นะกระโปรงอันนี้นะ
อืม บ่แม่นพี่น้องเฮาเฮาก็ซอยถ้าเฮามี
ยกก็เลย
เราอยากได้ส่ง
อืม
มีแต่เสื้อเลยส่ง
นี่แหละ ซอยเหลือแบ่งปันอันนี้นะอืม เอฟ ซี ส่งมาให้ช่วยเหลือผมก็มาแบ่งปันแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยอืมบ่ได้เก็บไว้เด้อ
นี่ส่งอ่ะแม่
อืม
อยากได้ส่ง
อืมเอามาแจกต่อเนาะคนทุกข์คนยากคนยากคนจนมันมี
เออ เอาเพิ่นนี่นี่ค่ะ
เอออยากได้ส่ง
อืมเออคัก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 ตัวนั้นน่ะอืมเอาเลยแม่
เสื้อเด้มันเสื้อแขนยาวนี่ยามหนาวนี่เอ้า
จ้ะ เออ
งามตัวนี้
ยังบ่จักซื้อเลยบอกซื้อท่านผู้ชมแน่ซื้อหยัง
เสื้อไหมเด้ตัวนี้นะ อีแม่ซื้อหยัง
ซื้ออ้นบ่ ซื้ออ้นบ่
เออ
เออแม่อ้นอันนี้นะอายุเท่าใดแล้วหูบ่
จักลืมแล้วค่อยน่ะ
บ่จักคนอายุ หูจักบ่อายุ
ก็เบิ่งแม่เบิ่งเล็กโทรแม่เถอะเลย
เลขโทร <laughs>
เบิ่งเลขโด
ออกเล็ก
สิบอกเลขบ่
<laughs> บอกเลขบ่ตัวใดเลขนะ
ออกเล็กเก้าล่ะ
เอ๊ะ
ออกเล็กเก้าเล็ก
โอ้เลข
เลข
สี่
เก้าเลขเก้ากับ
เลขเก้าซี่เอาฟังไว้นะพี่น้องเด้อเก้าซี่เด้อ
เราเกิดปีเก้าสี่
อืม
โอ
เออ้
ได้แล้วเนาะวันนี้เนาะอันนี้แล้ว
เอาซ้ำนั้นบ่บ่เอาอีกบ่
เอาอีกอยู่บ่
ได้แล้ว
บ่เอาอีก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 
นี่ เอามาเอ๊ะล่ะนี่เลย
อืมเอาอีกเอาอีก
ใส่อุ่น
อืม
ตายแล้วเนาะนุ่งเองเลย
อุ่นได้แม่ไอ้เสื้อใหม่ๆนะนี่นะ
เอาอีกเอาอีกให้ได้
เอาดู
นุ่งเลยนี่นะเอจ่าปะนี่นะ
น่ะนะให้ละละ บ่ได้ขายเอามา
จ้าเลย
จ้า
แจก
ไม่ได้ขายเอามา
อืม
ได้เลยเด้นี่ก็นี่นะเด้
ให้ มากตัวนี้เอาเลยไหม
เอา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 อืมน้องฝนก็ใจดีครับผมนะเฮือนซานเพื่อนนะครับผม
นี่ นี่ ได้เลยเนาะวันนี้เนาะ
สีแม่นหยังกะย่านะบ่เป็นตาอยู่ดอกแบบนี้นะอืม
พอละบ่ พอละบ่
เป็นจะอยู่ก็ฝนมาก็อื่นก็
อืม เออฝนมาเป็นอะไรถ้าฝนมานะ
ฝนมาก็อื่น
โอ้เป็นอะไรก็น้องลีอธิบายเนาะ
ฝนมาก็อื่นก็
ผลมาแล้วเปียกเบิด
โอ
เปียกเบิดมาแล้วผู้เข้าไปหมด
้ โอ้ภาษานี่เราเว้าก็อื้นบ่แม่นหยัง
ขออนุญาตเบิ่งได้
เอือน
ฮะ
อยู่บ่แม่
อื้นอื้น
อื้นอื้น
แม่
เบิ่งเลย
แปลว่ามันเปียกมันสะเนาะ
ขออนุญาตเบิ่งได้อยู่บ่ในเฮือนนี่นะ
ขอเบิ่งหน่อยเด้อ
ว่ามีหยังแน่หั่นนะ
เออว่ามีหยังแน่
มันมีอะไรผ้าห่มคาดแล้วก็
พอผมโอ
เออ
เครื่องถ้วยห้ม้อแหละซาด
เออขอเบิ่งได้อยู่บ่
ก็เท่านั้นแล้ว
เปิดเฮือนให้เบิ่งแน่
ขอเบิ่งได้อยู่บ่
อืม
ไปใครเบิ่งดิ
เออมามามา
ไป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 มาเบิ่งเฮือนซานเพิ่น
คุณมาเลย
อืม น้องลีป้าเราคือทุกข์แท้ลีฮะเฮ้ยน้องลี
เราบ่มีผู้หา
เราคือทุกข์แท้
บ่มีผู้หา
เราบ่มีผู้หา
โอ้เฮือนซานนั่นน่ะพี่น้องโอ้
คักขนาดเลย
ย
ว่ามาคักมาเบิ่งดู
อืมอืม
ดังไฟอยู่นี่เลย
อีแม่เพิ่นสิขึ้นเฮือนนะครับผมขึ้นซานแบบนี้เนาะอืมบ่าวเดชอยู่บ่ได้แล้วในเฮือนหลังน้อยแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
น่าจะขึ้นนะไป
เออนอนได้ผู้เดียวอยู่ผู้เดียวบ่อีแม่
นี่เลยขึ้นไปลี
เออ ขึ้นขึ้นก่อนไหม
ขึ้นไปแล้ว
อ่ะ
ป้า
โอ้คักเนาะ
นี่
โอ
วันเข้าไปก็ห่มน่ะยานถ่ายตกเถอะ
้ เป็นจั่งใดลีอยู่ได้บ่เจ้าเว้าฮะป้อนหน้ามาเบิ่งหนูโอ้
ยานถ่ายตกเฉลยานทำไมเด้อกวนเข้าก็ห่ม
โอ้มันบ่แม่นเฮือนพี่น้องเอ้ยนี่นะ
เฮือนเอ็เราหนักเถียง้
โอ
ไปเถียงหาสองผู้เมียนั่นน่ะเอ็นเฮาน่ะ
เป็นตาอยู่อยู่บ่เฮือนล่ะป้าโธ่อืมคับแคบเนาะอืมก็พออยู่อยู่เนาะเอาไว้หลบไว้เซาเนาะป้า
คุณน่ะอยู่เฮือนก็มีแล้วผ้าห่มน่ะเขาจะเมื่อเฮือนเจ้าน่ะ
เอาไว้อัน ฝนก็ยังสะอืมฝนพระอืม
แม่
อย่าเมื่อไหม
มันเปื้อนเด้อพี่น้องเด้ออืมเพิ่นก็สติบ่อยากดีปานใดเนาะน้องอ้นน้องอ่าเอ่อน้องลีเนาะนี่ดิอันนี้ขี้ตะไคร้เพิ่นบ่นี่นะ
ไป แม่น โอ้โอ้โอ้ โอ้ เออ
เออหม้อหม้อก็มี
ไปไหม <laughs> สิฮักนี่นะ
อืมยันเฮือนหักพี่น้องลงมาก่อนอืมทุกข์แฮงทุกข์แฮงน้องฝนอืมเป็นจั่งใดเห็นแล้วก็น้ำตาสิไหลพุ่นใดพี่น้องเอ้ยคันแม่นเป็นพี่น้องเฮาบ่ให้ทุกข์ปานนี้นะครับผมคันใดก็แบบแบบเฮ็ดเองอันนี้นะอืม
บ้า
ฝนมามันก็เปียกหมดแล้ว
เออแม่ยิงเฮ็ดก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
อัดนะเลย
อืม
เรา
เอาแต่ซองระยะนี่นะ
เรามัดเอาไหม
อัตตสองมารยาเนาะอีแม่เนาะ
เรามัดเอา
เจ้าเท้าระยะ
หั่นน่ะ <laughs> เฮือนนะครับผม
มัดเอา
เอาแต่ซองนี่ระยะนี่
อืม บัดนี้สิมอบเงินให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเออน้องฝนเนาะให้เพิ่นแน่อีแม่เอาเงินไปซื้อข้าวเด้อ
ไว้ใส่ซะ
บ่าวเดชกับน้องฝนน้องลีเอาให้เด้อ
นี่นั่นเนาะ
อีแม่เอา
เอานี่
ขอบใจเพิ่นเด้อ
พ่อไอ้เหลิมได้มาเท่าได้
ไม่ดิฮะ
บ่เข้าใจจักละเว้าหยัง
เจ้าบอกอย่างก็
เจ้าก็มีเอาไว้ซื้อไหม
บ่ค่อยเอาให้เจ้าอันนี้นะ
บ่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 ให้เจ้า อืมเราหันก็ยังบ่อยากเอาพี่น้องเอ้ย
อันนี้ลูกเอาให้บ่ได้แม่น
เออขอบเยอะ
ลูกเอาให้
ลูกก็พอมีพอกิน
เนอะ
อวยพรให้เพิ่นแน่ฮะ
อยู่แต่ว่าอยากเอาให้อีแม่
อีแม่อวยพรให้น้องฝนแน่
เอาอวยพรให้ดู
เฒ่าแก่ร่ำรวยเนอะ
เอ
เออ
อสาธุสาธุแน่น้องอลี
อีแม่ก็ให้ร่างกายแข็งแรงเด้อ
สาธุเอาได้ไหม
จ้า
เออ
เอออันนี้คือเบื้องหลังนะครับผมที่ยายที่เราไปช่วยเหลือเราไปเห็นอยู่กลางทุ่งมือขุดกระปูมื้อนั้นเนาะท่านผู้ชมเออไปเห็นเราหาซ่อนหาเหนี่ยวหาปูเนาะน้องฝนแล้วก็หาหอยได้มาก็เอาไปขายเด้อพี่น้องเด้อนี่มื้อนั้นน้องฝนเห็นนะครับผมอืมเห็นเราอยู่ทุ่งนามื้อไปถ่ายคลิปหาขุดกระปูนะครับผมเราก็หาซ่อนกระปูนี่ไปขายอยู่ตลาดหรือว่าขายให้ตามพี่น้องชาวบ้านนะครับผมในละแวกนั้นนะครับผมในชุมชนนั้นนะครับผมเอ่อเขตหมู่บ้านเผ่าไทยกวนนะครับผมเพิ่นก็ทุกข์ยากนะครับผมมื้อใดหาบ่ได้ก็บ่ได้กินข้าวก็กินหญ้าอืมเราเว้านะกินหญ้าควายนะครับผมอืมอันนี้คือชีวิตจริงของเพิ่นเนาะน้องฝนเนาะอืม มื้อนี้เฮาก็ได้มาทำบุญก็ขอขอบอกขอบใจนะครับผม เอฟ ซี นะครับผมที่ส่งเสื้อผ้ามาให้นะครับผมหรือว่าส่งเกิบนะครับผมก็มาแบ่งปันเพิ่นเด้ออันนี้นะอืมบ่าวเดชก็เอาเงินซอยแล้วก็ซื้อขนมให้เพิ่นนำนะครับผมแล้วก็เอาข้าวสารอาหารแห้งนะครับผมอืมเพิ่นก็หั่นก็ยังบ่อยากรับนะครับผมเพิ่นเป็นคนบ่ค่อยเอ่อรับของคนนะครับผมเป็นคนแบบเอ่อเป็นแต่เกรงใจคนประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ยนี่ครับผมเรื่องราวชีวิตเพิ่นแหละครับผมนี่ครับผมบ่าวเดชบังเอิญไปเห็นนะครับผมแล้วก็ถามน้องลีน้องอ้นเพิ่นยากจนอีหลีพี่น้องอืม
ชีวิต
ตามภาพเพิ่นนี่ครับผมนี่ครับชีวิตเพิ่นลำบากนะครับผมอืมผู้ใดอยากซอยเหลือนะครับผมก็ส่งเงินมาบ่าวเดชสิไปซื้อข้าวสารให้เพิ่นเพราะว่าข้าวนี่มันเอาเอาข้ามประเทศลาวบ่ได้ต้องไปซื้ออยู่เอ่อประเทศลาวเลยอืมเข้าจากไทยเนี่ยเอาข้ามลาวบ่ได้อืมหรือว่าซื้ออย่างก็ได้นะครับผมส่งมาหาบ่าวเดชนะครับผมอืมติดต่อบ่าวเดชได้เด้อศูนย์ แปด สอง ห้า หก หนึ่ง สี่ สาม หก ห้าเด้อพี่น้องเด้ออืมก็ขอขอบอกขอบใจเอ่อล่วงหน้าเลยเด้อหรือว่าเสียไปแจกให้คนทุกคนยากคนต่อไปเรื่อยๆนะครับผมบ่าวเดชน้องลีน้องอ้นน้องฝนนะครับผม สามสี่คนนี่นะครับอืมเบื้องเรื่องราวเราเนี่ยก็โอ้น้ำตาซึมเลยนะครับผมเราอยู่ผู้เดียวนะครับผมสติสตังค์ก็บ่ค่อยดีปานใดอืมพอดีกินหญ้านะพี่น้องเบิ่งเอาอืมเอาหญ้ามาหญ้าควายหญ้าหยังเรากินหมดนะครับผมตามภาษีภาษาอันชนบทเพิ่นนะครับผมหากบหาหอยมื้อใดบ่มีกะเออกินหญ้ากินผักไปนี่แหละครับผมมื้อใดมีได้หลายเนี่ยก็เอาไปขายขายก็ซื้อข้าวครับผมแบบนี้นะอยู่ผู้เดียวเป็นตาอีตนเพิ่นอยู่ได้พี่น้องเอ้ยสุดท้ายนี้บ่มีอย่างหลายก็ขอกล่าวคำว่าขอบอกขอบใจ เอฟ ซี ล่วงหน้าที่ซอยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวลาวบ่าวเดชนครพนมเด้อพี่น้องเด้อสุขสบายดี